มา แล้ว เหมือนเราได้ติมปะ โห มีป้ายอีกไหมเนี่ย มีป้ายเดียวเหรอ
อืม
ข้างล่างข้างล่าง
อืม
อุ๊ย
ข้างล่างก็ต้องรอโชว์นั้นไปก่อน
อ่ะช่วยกันช่วยกัน
เอาอะไร
แขนเนี่ยเห็นแขนไหมจ๊ะ
นี่เหรอ
ไม่จะเอาป้าย
ใช่ไหม
เอาป้ายมาก่อนที่
อืมเป็นไงบอกแล้วว่าเห็นแขนแวบแวบ
บาร์เซโลนา ใช่ไหมเล ออนนา
เห็นแขนแวบแวบ
รู้ว่าใครเลย
ไม่ต่างกันพี่
บาร์เซโลนา
บอกก่อน
พี่รู้ยัง
อืม
ไม่ต่างกัน
นี่เอาวะ
อย่ามา
ได้ได้
<laughs> อย่ามา
บาร์เซโลนา โอ้โหไปซ่อมมาพัดลมมันแรงขนาดนี้วะ
เดี๋ยวจะไปซ่อมมั่ง
อามี่อะ
เดี๋ยวจะเอาไปซ่อมมั่งใช่ไหม
เบอร์ 2อะนี่ แรงเกิน
ผมปิวหมดเลย
ราคาเท่าไหร่เอาไปเลย 3,300 oversize นะพี่
3,300 บาท
3,300 บาท เกรด A งานสะอาด F รีวิวว้ายขอบคุณ
อืม
คุณค่ะ
ค่ะ
ยังไม่ทันได้โชว์เลยพี่
เอาเดี๋ยวเต้นโชว์ไปขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อย่าเพิ่งออกพี่อย่าเพิ่งออก
เอาโทรศัพท์มากดแทน
ยังเอาแยกไว้ก่อนพี่เก๋
Thank you
เอาเซ็ตเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวขึ้นเซ็ตแรก
เซตแรก
ลูกค้าบอก F เพราะบาร์เซโลนานี่แหละ
จริงตัวนี้ก็คุ้มแล้วนะเอาจริง
แล้วเป็นไนกี้อ่ะเอาดิ
อันนี้นั่นแหละ
เอาโทรศัพท์มากดหน่อย
NBA หล่อๆเลยว่ะ เซ็ตคอไปอันนี้ก็เซ็ตคอปกไปแล้วกัน
ระหว่างรอ
เบคอนปะ
ท่านผู้ชม กด
ชื่ออะไรวะ
พี่เข้ามาแล้วกด GG ให้ใครหน่อยนะทักทายกันได้นะคะ เราจะได้รู้จักชื่อกันนะคะอันนี้หนูชื่อแคร์นะคะคนนี้ชื่อมุกค่ะแล้วก็คนนี้ชื่อแพทนะคะ กระซิบสะดัง
บอกน้ำหนักได้ปะ
น่ารัก
เฮ้ย
สัดส่วนเท่าไหร่มุก
ชนะเลิศเลยนะผมก่อน
เขาไม่ต้องพูดจ้าบางอย่างก็ไม่ต้องพูดเนาะ น้ำหนักเป็นเรื่องของอนาคตเนาะมีขึ้นมีลง
กินกระเป๋าเห็นขึ้นอย่างเดียว
อ๋อเดี๋ยว ไซส์
พี่เจน หาอะไรก่อนบอกมา reference บอกมา
เซ็ตเรียง เซ็ตคอกลม โอ้ย เดี๋ยวจะโชว์เซ็ตคอปกด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แต่กีฬานี่คือ skill ของสูง คือโอเวอร์อะไรอย่างเงี้ย
ไซส์สรุปมันสระไอซอโซ่สอเสือกะลันหรือดอเด็กกะลันวะ
สองเสีย
สอเสือใช่ปะ
แล้วแต่ <laughs> ใช้มั่วเหมือนกัน
ไปดูใน Google ดิไปดูใน Google ดิ
บางที
ครับ
ภาษาไทยตก
บางทีก็รอเรือ
ภาษาที่ถูก
ภาษาอังกฤษวิบัติเลยพี่
บางทีก็รอเรือกะลันบางทีก็ดอเด็กกระดะกะลัน
ภาษาที่ถูกต้องอ่ะไปดูใน
กระตัน
กระดัน
Google ก่อน
โอ้ย แล้วแต่ว่าวันนั้นจะพิมพ์ใส่อะไรไป
บางทีก็
หลายอันหลาย
กดเองก็มั่วเองเหมือนกันพี่
อันนี้
ไม่
ค่ะค่ะยังใช้ไม่ถูกเลยทุกวันนี้ลูกด่าอยู่
ใช่
แม่ แม่ใช้ค่ะค่ะ
อะไรอะไร
แสดงว่าลูกเธอเป็นคน
Everus
ให้ความสำคัญมากเลยนะ
อืม
เวลาฉันจะพิมพ์อะโยคะต้องมาท่องอะโยคะสวัสดีค่ะไม่ได้นะ
ใครจะ F ใครจะรับพี่พิมพ์มาได้เลยนะคะพิมพ์รับหนึ่งรับหนึ่งรับสองรับสามมากันได้เลยนะคะพี่
เนี่ย
โอ้โหมีสี่ห้าตัว
มันเนี่ยพี่เจนโยนมาให้หน่อยเสื้อคอไอคอกลมอ่ะ จะไม่รู้ไปหาที่ไหนเลย
กลมอะไรอ่ะ ได้เหรอ
เออคอกลมที่เป็นคอกลมอ่ะ
คอกลมเท่ๆเขาต้องการ หนูก็ไม่เจอนะตรงเนี้ยคอกลมอ่ะหนูเจอแต่คอปก
เออ คอกลมมาให้ก่อนเป็นโชว์เป็นเซตเซตไปคอกลมคอปกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ได้195 ตัวเลยนะเดี๋ยวลองหารให้ลูกค้าดูก่อน
เขาจะได้เห็นว่าเออ กล้ามอะไรอย่างเงี้ยแยกอยู่
3,300 หาร 195อุ้ย ต้นทุนคุณพี่16 บาท คุ้มมาก เอานะ
แม่ค่ะค่ะค่ะ
ถือผิด เออ
อาดิดาส
จริงเหรอ
ต้นทุน
แบบเออ
16 บาท
ของอะไร
เอาไปไม่ต้องเอาไปทำอะไรเยอะเลยพี่ เพราะว่างานมันค่อนข้างสะอาดเด้ สารแหน่แปะอะไรกันมาวะเนี่ย
เอ้ยมันเป็นสติกเกอร์เฉยๆ อืมลอกได้ อะไรลอกออก
มานะ
คืน
ได้ยัง ไปก่อนนะ
ไม่มีอะไรรอที่ทะเลวันนี้ งงนะพี่อยู่
ใครจะ
ทีเดียว
สั่งใครจะซื้อพี่เชื่อไหมรอบที่แล้วอะแค่รีวิวไปนะไลฟ์เดียวคลิปเดียวเท่านั้นแหละพี่หมดนะรอบนี้เอานะพี่นะ 3,300 นะราคาเดิมนะอันนี้ล็อตใหม่ลงสดลงใหม่ไม่มีค้างสต็อกนะคะของลงตลอดคุณพี่วันละ88ตู้ไม่ใช่ <laughs> หลอกอันนี้หลอกหลอก หยอกหยอก
สุดท้ายก็ได้ ไม่แต่มันไม่ได้ชมฉันไปค้างไว้ ค้างไว้ทุกที่
มาอุ้ยสวัสดีท่านผู้ชม เอานะพี่นะใครรอเสื้อกีฬา oversize เกรด A ป้ายธง USA มาแล้วค่ะ พี่จ๋าดูตัวแรกนะนี่บาร์เซโลนาไนกี้ครับ ใครไม่รู้จักก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะคะคุณพี่อ่ะต่อมานี่เลยคุณพี่เท่ๆหล่อๆในกระสอบมันจะเป็นเสื้อกีฬารวมเลยนะคะจะมีแขนอย่างเงี้ยพี่แขนสั้นแขนยาวแขนกุดนะคะให้พี่ๆไปคัดไปแยกทำราคากันเด้อหล่อๆแบบนี้เลย ต้นทุน16 บาทเท่านั้นนะคะคุณพี่ถูกๆกันไปเลยแล้วได้งานเกรด A สวยๆผ้าสะอาดแบบนี้เลยไนกี้ป้ายห้อยค่ะ แต่ขอคนขายไซส์ใหญ่นะคะพี่งานแบบว่าสะอาดแต่ว่าไซส์ใหญ่นะคะนี่ Adidas โอ้โหตัวนี้ก็หล่อครับใครสนใจรีบสั่งนะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาใหม่นะคะใครรอรีวิวก็รีบสั่งกันมาได้เลยนะคะ
เอาปกมา
อุ้ย มูพี่ไปตรงนั้นน่ะ
เธอคิดในใจเธอได้ยินด้วยเหรอ
ว้าไนกี้
เอาถือไม้
ไนกี้มาแหละ ใครรอรีวิววันนี้เปิดให้ของลงสดๆใหม่ๆนะคะของลงเยอะรอบนี้ลงให้50ลูกเบาๆค่ะ มีน้อยก็รีบๆสั่งกันนะคะพี่ มีความหลากหลายนะเอาไป1กระสอบพี่195ตัวบวกลบได้เลยนะ สดใหม่ สวยสดงดงาม
อันนี้จะเป็นแบบ คอปกนะ เพราะว่าในกระสอบเขามี
ต้องปกคอออก
ทั้ง คอปกแล้วก็มีทั้ง มีทุกอย่างเลย
ในกระสอบมันจะรวมเลยคุณพี่ผ้าบางไนล่อนน่ะเนาะเธอเนาะ หมดยัง
ปิดผ้าได้
ผ้า dry fresh Drive Scarf เนี่ย scarf ดูสำเนียง scarf ก็มีนะคะ
กรอบนะกรอบ
ก๊อปก็ไม่ได้อีก เดี๋ยวลูกค้าว่า เอ๊ะสก๊อป
ปูมาก กองที่ขายนี่คือ
โอ้โห หัวผ้าเยอะอยู่เด้อลูกค้า
แบรนด์หมดเลยนะเนี่ย
พอก่อนมั้ง
ไนกี้
หนักกว่าแพทอีก
อุ้ยเบา
ให้มันถือเจนให้มันถือ
อะไรอะไรมานะสับหล่อจังเลยเว้ย
ๆอุ้ยยังกี้ไง ยังกี้เดี๋ยวไปเซ็ตอื่นแล้วกันไป
เออ ก็ไม่น่าได้แล้วเนี่ย
เจมมันบอกมันไม่ไหวแล้วมือหมดแล้ว
เต็มละ เอามาพี่ ใครรอรีบสั่งนะคะ อันนี้เป็นรุ่นคอปก คุณพี่ไม่ใช่คอ เขาเรียกว่าอะไร
โอ้
เซต อันนี้จะเป็นแบบคอปกนะคะ เพราะว่าในกระสอบมันจะรวมเลยคุณพี่ รวมทุกสไตล์ในหนึ่งกระสอบเป็นผ้า dry fit นะคะ ใส่อยู่บ้านได้ ใส่ไปเที่ยวได้ ใส่ออกกำลังกายได้ ใส่ลำลองได้ everyday look เลยค่ะคุณพี่ มันจะเป็นผ้าบางๆ ใส่แล้วเย็นนะคะ เหมาะกับหน้าร้อนแบบนี้เลย under ค่ะ พวกแบรนด์ก็จะมีให้พี่ๆได้ลุ้นกันบ้างพอหอมปากหอมคอนะคะ แต่ที่ไม่ต้องลุ้นเลยคือความสะอาดค่ะ นี่ไนกี้มาอีกแล้วค่ะ งานค่อนข้างสะอาด เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียมีไหมมีบ้าง แต่อยู่ในระดับที่น้อยนะคะ พี่สมเหตุสมผลนะคะ ใครที่กำลังดูไม่รู้จะขายอะไรดี แค่แนะนำตัวนี้ค่ะ เสื้อยืด oversize ใครสนใจก็รีบสั่งกันได้เลยของลงสดลงใหม่ไม่มีค้างสต็อกใดๆนะคะ เพราะรอบที่แล้วไลฟ์เดียวหมดจ้า นี่ไม่อยากจะขิงนะพี่แต่เรื่องจริงค่ะ มา
เสื้อยืด oversize มาสั้น
อ่ะ พูดผิด เสื้อกีฬา oversize พูดผิดแต่ตรงไหนเนี่ย
พูดคำว่าเสื้อยืด oversize
เดี๋ยวไปตัดออก
อ่ะ
ได้ยัง
อุ้ย ความเสื้อความกล้าม
ไอแยงกี้เมื่อกี้ก็หล่อ
เออเดี๋ยว เสีย ตัวแรกเลย
ไหน
อ๋อ มาจากแบบ ออกมาจากช็อปเลยอะ
ไซส์ปกติมี ไซส์ปกติมี 4,500 กับ 5,500 นะ ป้ายอันนั้นอะ ป้ายอินซีนั่นอะขายไป 4,500 ใช่ไหม
อินซีไหน
อินซี 5 ลูกอะ
อินซีห้าลูกอะ อยู่ไหน
อยู่ไหนอะไร
อะไรวะนี่
อ๋ออินซีนู้น
เสื้อกีฬา 5,500
อ๋ออินซีนู้นไม่ใช่อินซีนี้
อินซีหนึ่ง
มันมีสองอินซี
มี2อินซี
จ้ะ
มีพี่ทักแชทเลย ใครจะเอาไซส์ปกติก็มี จะเอา oversize ก็มี มีทุกสิ่ง everything นะคะ มียันเสื้อหมานะตอนเนี้ย เสื้อ dog อะพี่ dog ได้ยัง อันนี้ไปก่อนนะ
เออสักก้ามไปก่อนนะ เได้
นี่ ในกระสอบจะมีเป็นเสื้อกล้ามด้วยพี่หูตัวแรกคือความใหม่นะคะ พี่อาดูค่ะ ออกมาจากห้างเลยจ้า ใครชอบนะพี่ ความหลากหลายความสไตล์ของเขานะคะ แต่เสื้อกล้ามมันจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ มันจะมีบ้างประปรายนะคะ คุณพี่เนี่ย มีบ้างใครที่ชอบเสื้อกล้ามก็เอาไปขาย ที่จริงมันขายได้ทุกอย่างแหละพี่ในกระสอบน่ะ อยู่ที่เราว่าเราจะขายแบบไหนมากกว่านะคะนี่ เสื้อกีฬา oversize นะ เปิดรีวิวไหมเปิดไปแล้ว คุณพี่ทักแชทเลยเดี๋ยวแค่ส่งให้
เองคิดว่าทีมฟุตบอลใช่ไหมเบเสื้อเอากรรมการ
กรรมการเหรอ
ใช่
มีเซ็ตป่ะ
มี รีวิวคุณพี่ทักแชทนะ เดี๋ยวค่ะจะไอ้นี่ให้ นี่เหรอ
อืม
นี้จะนี้หล่อนะ
รออยู่
ชอบสีนี้
สวยดิ สวยดิสวย ได้จ้า โอเคจ้า
ใส่สีนี้แล้วขาวมากเลยนะดูดิ
มันผ่องอะกี่พรรษาแล้ว
นึกว่าจะเข้ากับ
กี่พรรษาแล้วมุก
น่าเกลียดว่ะ
อันนี้อะไรนะ
NY ไงทีมไงเนี่ยโอ้โห ปังมากนะตัวนี้
ดูตัวนี้ค่ะ NY คุณพี่ NY Yankee นะคะ เราเจอแบบนี้เราก็คัดทำราคาก่อนเลย เวลาพี่ๆยกกระสอบไปนะ ต้องเปิดคัดแยกหัวผ้าก่อนเป็นอันดับแรก หัวผ้าไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบรนด์เสมอไปนะคะ ตัวไหนสวยทรงสวยดีไซน์สวยหรือว่าผ้าใหม่อ่ะพี่ๆก็แยกเป็นหัวผ้าได้เลยนะ ส่วนน้ำสองก็ขายราคาลดหลั่นกันลงมาได้เลยค่ะ Adidas สวยๆเลย 3,300 บาทต้นทุน 16 บาทเท่านั้นคุ้มมาก ไม่มีอะไรคุ้มไปกว่านี้แล้ว พี่ๆต้องรีบสั่งกันเลยนะ เพราะว่าของแค่ลงเยอะนะ เอาเลยนะ ไม่รีบสั่งไม่ได้นะพี่นะ ต้องรีบสั่งนะคะ เดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะเนี่ย อุ้ยหล่อมาก ดูสิ ขาวดำแบบนี้แหละพี่คลาสสิกที่สุดนะจ๊ะ อ่ะ เนี่ยเห็นไหม แบรนด์ไนกี้แล้วก็มีป้ายห้อยแบบเนี้ย เราคัดแยกทำราคาก่อนเลยนะพี่นะ ตัวไหนสวยน่ะ ตัวธรรมดาตัวน้ำสองนะคะ ธรรมดาก็ขายราคาลดหลั่นกันลงมา ต้นทุนมัน 16 บาทเองพี่จ๋า แล้วยกไป 1 กระสอบเนี่ย ได้ประมาณ 195 ตัวบวกลบได้เลยนะคะ แต่ขอคนขายไซส์ใหญ่หน่อย ไซส์จะอยู่แบบ XL จนถึงแบบ 5XL อะไรอย่างเงี้ยคุณพี่ใครที่ขายไซส์ใหญ่และชอบงานสะอาด เล่นได้เลยค่ะ ป้ายธง USA นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูน้ำสองกัน
สวยนะคอปก แล้วมันใหม่อ่ะพี่มันเป็นเกรด
อุ้ยเชฟโรเล็ก
A ดูดิ เนี่ย
เชฟโรเล็ก
เป็นคอปกโอ้โหสีสดใหม่มาก
อืม
เจนยกขึ้นมาหน่อย
under ก็สวยนะเนี่ย
นี่ยังไม่ได้โชว์
โชว์ยัง อุ้ย
อุ้ยเหยียบแมว
แพท
แพท
ไส้แตกแล้วมั้ง
ไม่ใช่เหยียบหางเว้ยแล้วไม่ได้รู้สึกว่าเหยียบหางมาด้วยนะ
เหยียบหาง
แพทฉัน
หางมันเล็กขนาด
ไม่ถอดรองเท้าแล้วนะ
ด้วยน้ำหนักที่ขาหางขาดแล้วมั้ง
ปลายขามันกัดไปแล้วแหละ
เอานะพี่นะ เนี่ยขนาดเนี่ยพี่ผ้าบางๆอย่างเงี้ยผ้า dry fit อย่างเงี้ยสวยๆเลยเนี่ยเห็นไหม
ใช่
อุ้ยโปโลตัวนี้คือสวยจังเลยเด้อ
นี่เสื้อกล้ามก็มีนะ
เอาไมค์มาพูดเร็วแพทหัดพูดไว้ เผื่อให้รีวิวคู่กับพี่เจน
เหรอ
เอา
<laughs> ไม่ใช่เหรออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
เผื่อให้รีวิวคู่กับพี่เจนมา
พี่เจนวันนั้นที่เรารีวิวด้วยกันอะแล้วเหมือนแบบ
คนดูเยอะอยู่นะ
ไม่ดูอย่างเดียวไงอุ๊ยตัวอะไรอะตัวอะไร
ฟังได้
ฝากน้องด้วยนะ
<laughs>
ฝากพี่ด้วย
ฝากพี่ด้วยนะคะ
<laughs>
เดี๋ยวมา
เสื้อแฟชั่นคอตตอนสาวอวบที่ไม่ใหญ่มาก ส่วนป้ายอะไร
แล้วก็
ถ้า มันจะแบ่งเป็นสองเลยพี่สาวอวบก็จะไซส์อยู่แบบ
38ขึ้นอะใช่ปะ
38 40 ถึง 50 ประมาณนี้แต่ถ้า plus size มันก็อยู่แบบ S M L XL อย่างนี้เลยค่ะพี่ ถ้าไม่ใหญ่มากก็จะต้องเป็น plus size เนาะหมดยังเนาะ นี่มา สวยสดงดงามอีกแล้ว
อะไรมันลื่น
เธอต้องยกขาไขว่ห้าง
เกร็งขาไว้จิกขาพี่จิกขาให้กล้ามขึ้น
ออกกำลังกายกายปะวาสันออกกำลังกายไปในตัวเด้ ผ้าสะอาดพี่เนาะ
ฟิลล่าฟิลล่าใช่ผ้าสะอาด
แบรนด์แยกออกไปเลยเอาขึ้นแขวน
ฟิลล่าไม่เห็น
ไม่เห็นหรอ
อืม
เนี่ยพี่สวยๆเลยเป็นผ้า dry fit บางๆนะใส่แล้วไม่ร้อนนะพี่นะ
เล
ต้นทุน16 บาท คัดหัวสวยๆขายก่อนเลยพี่ นี่แล้วส่วนน้ำสองเราก็ขายสัก2ตัวร้อยก็ได้นะพี่นะ2ตัวร้อย3ตัวร้อยยังไงเราจะได้กำไรตั้งแต่หัวอยู่แล้วนะพี่
สะอาดนะใหม่
งานใหม่มากเลยอะ ไม่งั้นลูกค้าจะซื้อซ้ำเหรอคลิปเดียวหมดอะพี่คิดดู รอบที่แล้วคลิปเดียวหมดอะ ยังไม่ได้ถ่ายรูปไปด้วยซ้ำมั้งรอบที่แล้วอะของหมดแล้วอะ ผ้าบางเลยนี่ โหใหญ่จริงพี่ ต้องขอคนขายแบบไซส์ใหญ่หน่อยนะ
อืม
เนาะแต่งานสะอาดเนาะ มีของผู้หญิงปนนิดๆหน่อยๆพี่ ไม่เยอะมาก แต่ส่วนใหญ่อะของผู้ชาย ดูดีหล่อๆเลยอะงานสะอาดมาก ใครขาย oversize นี่ จัดเลยเด้อ คอปกก็สวยเนาะ คอปกมันใส่ได้แบบไปไหนก็ได้อะพี่
พอปกมันแบบเป็นทางการดูเป็นทางการ
เออ แล้วผ้ามันบางอะเนาะ
แต่เป็นผ้านักกีฬา
มีกีฬาคอปกล้วนไหม ไม่มีพี่แต่มันก็ออกคอปกเยอะอยู่นะ
อันนี้เอาขอบปกเยอะ
เป็น oversize น่ะ แต่งานสะอาดมากเลย เดี๋ยวเอามา งานสะอาดมากเลยค่ะ อู้ไนกี้เห็นไหมเนี่ย บางตัวเป็นเนี่ยเสื้อกอล์ฟไนกี้ค่ะ นะ 3,300 เองพี่ได้งานเกรด A เลยอะ สะอาดเลย มีหมดละถุงสุดท้าย โอ้ย ตั้งแต่ไปซ่อมกลับมานี่แรงใหญ่เลยนะ
ไม่ดีเหรอ ไม่ดีเหรอ
ปิวหมดเลยหัวเหอ อุ้ย Under ครับ
ใหญ่โต
โชคดีนะซื้อโฮมโปรเนาะมันซ่อมให้ โอ้ยดูสิเห็นไหมพี่ พัดลมมันวึงวึงเลยอะ นี่ขนาดเปิดเบอร์1เนี่ย
เสียงพัดลมอ่ะ
อุ้ยดูดิ หล่อๆเลยอะ
สีสดมาก
เราใหม่มากเลยเนาะ เนี่ยดูดิ เห็นไหม โชว์ให้ดูได้ทุกตัวเลยพี่งานมันสะอาดนะ นี่ อุ้ย ตัวนี้ยังไอ้นี่อยู่เลย ป้ายห้อย อะไรยกมาเลย ป้ายห้อยค่ะ เห็นไหม มันใส่ได้ทั้งชายหญิงแหละพี่ วางเลย โอเค อุ้ย New Balance หล่อๆเลยต้นทุน16 บาทพี่ ขายยังไงก็กำไรนะรุ่นเนี้ย นะ อุ้ยผ้ามันบางจังเลย ผ้าบางผ้าเบาดีจังผ้าสะอาดดีจังลูกค้า นี่เห็นไหม แพ็คไม่ต้องรีบ ลมพัด
ลม
นะนี่ พรุ่งนี้เจอกันเนาะได้มาเลยคุณพี่พรุ่งนี้ก็มีของลงใหม่นะ เผื่อใครจะ อยากได้รุ่นอะไรนะครับผม นะ ไปลูกค้าเห็นทรงค่ะ ว่าแต่ใครได้รีวิวไหม โอเค ปรับมุมก่อน งานสวยไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยเนี่ยพี่อุ้ยแทบไม่ต้องรีดไม่ต้องซักเลยเนาะ แต่รีดนิดนึงดีกว่ามันจะได้เห็นทรงว้ายตัวอย่างเนี้ย เอวเหรอเรียกเอวเหรอพี่เจน
ไหน ใช่
ไม่ใช่เอวเหรอเรียกว่าอะไรอ่ะพี่ มาใครรู้คอมเมนต์หน่อย
มันเหมือนตัวนั่นแหละที่อยู่สตาร์วอร์
ไนกี้ค่ะสวยๆเลย
จากโยไดอ่ะ
อันเดอร์นะเนี่ย
อ๋อไม่ใช่มุก
อ๋อชื่อมุก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่จลาดเป็นยังไงบ้างขายดีไหมช่วงนี้
ดีค่ะ
อ๋อยังไม่หมดเหรอ ทรงสวยเลยค่ะ ใครขายสายใหญ่เนี่ยอุ้ยกำไรบานเบอร์แน่เลยคุณพี่ งานมันออกดีอ่ะงานมันสะอาดอ่ะ โอ้ดูดิหล่อๆเลยอ่ะคอปกแบบหล่อๆเลยอ่ะ
ก็คือว่าพี่เคนนะ คือว่าพี่เคนนะ ไม่นะปกไอ้นะปกโลวี่
ใน ไป พัดลมพัดลม
เราไปดูกันเลย มาดูกันเลยว่าออกอะไรบ้างนะจ๊ะคุณพี่ ออกดีอยู่เด้อ เนี่ย มันจะรวมเลยนะคะพี่ๆวิเซ็ตคอปกคือชึ่งอุ้ย
จึ้งจึ้ง
<laughs> ชึ่ง <laughs> คือจึ้งมากเลยคุณพี่ดูจ้า
เลขเขาหัวมา
นี่อุ้ยหัวพงหัวผ้ามีให้ได้รุ้นกันบ้างนะจ๊ะ พี่ดูตัวนี้ซิบาเลโซ โอ๊ยเป็นอะไรเนี่ย บาร์เซโลนามาได้ยังไงก่อน
เซโลนา ยามาฮ่า
ยามาฮ่าอาดิดาสตามกันมาติดๆนะคะ ในกระสอบมันจะมีทั้งเสื้อกล้าม เสื้อมีแขนเนาะแขนสั้นแขนยาว พี่ๆไปคัดแยกทำราคานะ จัดราคาพิเศษให้ราคา 3,300 บาทเท่านั้นนะคะ กระสอบหนึ่ง45 โลได้ประมาณ 195 ตัวบวกลบค่ะ ต้นทุนถูกมาก 16 บาทเท่านั้นนะ ของลงใหม่ๆ สดๆ ใครสนใจแคปหน้าจอมาสั่งได้เลยนะคะ